บ สวัสดีครับ วันนี้เรามีเวลานะครับ <chuckles> วันนี้เรามีเวลา เพราะฉะนั้นคำว่าเวลานี้เราต้องแบ่งนะครับ ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่า เขาบอกว่าคนรวยเนี่ยแบ่งเวลาเป็นนะครับ ใช้เวลาเป็น คนรวยเขาจะใช้เวลาที่ อ่า สำคัญ เป็น เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ เขาจะแบ่งเวลา เวลาอะไรครับ เวลาหาความรู้นะครับ แล้วก็กอบโกยความรู้นะครับ คนมหาเศรษฐีจะกอบโกยความรู้ เพราะว่าความรู้ทำให้เรามีเวลานะครับ ความรู้ทำให้เราหาเงินเป็น ความรู้ทำให้เราสร้างระบบเป็น ให้เงินไหลเข้ามา ความรู้ทำให้เรา ก็รวยนั่นแหละ <chuckles> ถ้าเราไม่มีความรู้เราทำแต่งาน เก็บเงินได้ แต่เราไม่มีความรู้เราก็ใช้เงินไม่เป็นนะครับ ในที่สุดเงินก็อาจจะหมด แต่ถ้าเรามีความรู้เราจะรู้เลยว่า อ๋อ การใช้แรงทำงานเนี่ย อ่า มันเหมือนทำร้ายร่างกายตัวเองนะครับ แต่ทุกคนมันก็ต้องทำงานอยู่แล้วนะครับ แต่อย่าทำจนเกินตัวนะครับ เราทำงานไปด้วย เราก็ต้องมาเรียนรู้ด้วย แล้วก็สร้างระบบนะครับ สร้างระบบ เช่น สร้างระบบให้มีเงินในอนาคตนะครับ ระบบเนี่ยมันไม่ ไม่ใช่ว่าจะทำให้เรามีเงินในทันทีนะ ระบบมันต้องค่อยๆนะครับ ต้องทำให้เร็ว แต่มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ การทำระบบ แล้วเราก็จะมีเงินไหลมาตอนที่ระบบมันเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าส่วนมากคนไม่ค่อยเรียนรู้ ก็เลยต้องทำงานตลอดชีวิต ต้องใช้แรงงานนะครับ ตลอดชีวิตนะครับ แต่ถ้าเราสร้างระบบ ระบบเสร็จแล้วไม่ต้องทำงานตลอดไปนะครับ ก็เปรียบเสมือนถ้าเราไม่สร้างระบบ ก็เปรียบเสมือนอะไรครับ ตักน้ำใส่ตุ่มนะครับ ถ้าตุ่มแตกแล้วเป็นยังไงครับ ไม่มีตุ่มใส่น้ำอีกเลยนะครับ <chuckles> ก็เหมือนการทำงานนะครับ คือตักน้ำใส่ตุ่ม แต่ถ้าเราสร้างระบบก็คือการสร้างท่อน้ำนะครับ สร้างก๊อกน้ำ สมัยใหม่นี้ทุกบ้านก็ต้องมีก๊อกน้ำ มีท่อน้ำกันนะส่วนมาก เออ ยังมีประเทศไหนที่ไม่มีท่อน้ำ ก็มีนะ เพราะว่าระบบมันยัง ยังไม่ได้สร้างขึ้นมา ยังไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างระบบนะครับ เพื่อให้เรามีอะไรครับ มีเงิน มีเงินแล้วก็มีเวลานะครับ เราก็เลยบอกว่าแบ่งเวลามาหาฉันมั่งนะครับ ใครครับเป็นคนร้อง บอกว่าแบ่งเวลามาหาฉันบ้าง ระบบนะครับ ร้องบอกให้เราไปหามัน มาสร้างระบบกัน เอาเวลามาสร้างระบบกัน เอาเวลามาเรียนรู้กันนะครับ เมื่อวานนี้ไปหาน้อง บอกว่านี่วันนี้ว่างไหม เขาบอกว่างแต่หนูต้องสวดมนต์นะครับ <chuckles> <laughs> ก็เลยเออ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ สวดมนต์ก็ดีนะครับ แต่ลุงก็ไม่ได้ค่อยสวดมนต์หรอก แต่ก็ชอบ ชอบฟังนะ ฟังในเรื่องการสอนนะครับ ต่างๆ ก็สวดมนต์ก็สวดตามเขาเป็นงานพิธีบางวันนะครับ แต่น้องเรานี่จะสวดมนต์ทุกวันเลยวันละสองชั่วโมงนะครับ นั่งสวดมนต์นั่งกรรมฐานนะครับ อืม ก็ดีนะสวดมนต์ แต่ถ้าสวดมนต์แล้วไม่มีตังค์ก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับ แต่สวดมนต์น่ะดี ก็เลยอยากจะให้น้องแบ่งเวลาที่สองชั่วโมงที่จะต้องนั่งสวดมนต์ตลอด เอาสักครึ่งชั่วโมงดีไหม มา เอาให้คนสวดเราดีกว่า <laughs> หมายถึงว่ามีอาจารย์มาสอนเรา เราก็นั่งฟังเหมือนเราฟัง <laughs> เหมือนเราฟังคนมาสวด <laughs> เพราะฉะนั้นแบ่งเวลานะครับ แบ่งเวลาหาความรู้นะครับ ความรู้เป็นสิ่งที่ประเสริฐนะครับ ทำให้เรามีเวลาไปสวดมนต์ได้อีกเยอะเลยนะครับ มีเวลาที่จะต้องไปเดินเล่นได้นะครับ เพราะว่ามีความรู้ก็ต้องมีเงินนะครับ แต่ถ้าไม่มีความรู้ถึงมีเงินเดี๋ยวเงินก็หมดนะครับ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาทำแบบไหนนะครับ เพื่อให้เราอยู่สบายในบั้นปลายชีวิตนะครับ โอเค วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ในแพลตฟอร์มอื่นก่อนนะครับ